รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่รีสอร์ทที่เป็นที่พักที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ที่นี่ก็คือ Asita Eco Resort นะครับผมที่นี่จะเป็นรีสอร์ทแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ตอนเนี้ยคุณจี๊ดที่เป็นเจ้าของที่พักที่นี่ พร้อมแล้วที่จะเป็นไกด์พาเราทัวร์ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวไปพบกับคุณจี๊ดได้เลยครับ
พายเรือมาจอดหน้าห้องตัวเองได้ให้อาหารปลาหน้าห้องได้เลย
อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับก็คือ Stand Up Paddle เรียบร้อยแล้วครับพี่จี๊ด
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่พี่จี๊ดมันคือตุ๊กแก โอเคครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรก
เป็นลาเต้แต่ข้างล่างเนี้ยเป็นกะทิรมควันคนเข้ากันแล้วจะนัวมากเลยค่ะและทานด้วยกัน
คือ อ๋อ สมุนไพรครบนะครับมีโอ้โหมีหลายอย่างมากเลยอืม
แซ่บไหม
แซ่บเผ็ดเผ็ดร้อนถึงตรงคอเลยนะฮะนะแล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งกับช่วงท้ายของรายการนะครับเราจะมี gift voucher ที่พักมาแจกนะครับ
True ดี แท็ก ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง ก่อนจะไปหนีเที่ยวกันนะครับ ขอพักซอฟต์ใจจากงานยุ่งๆ ด้วยการกินเมนูคุ้นเคยที่อร่อยได้ง่ายๆ กับเมนูอาหารง่ายๆ แต่อร่อยระดับภัตตาคารญี่ปุ่นกันครับ ไข่ตุ๋นครับ ซี พี สไตล์ญี่ปุ่น ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มมีปูอัด เห็ดหอม ลูกชิ้นปลาซูริมิ หอมกลิ่นซุปปลาแห้ง ซุปละมุนได้ประโยชน์จากโปรตีน ไข่ตุ๋น ซี พี ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่ม รสชาติอร่อยที่มาพร้อมกับโปรตีนดีๆจากไข่ ดีต่อสุขภาพ ทานได้ทุกวัน อร่อย สบายท้องให้ทุกคนได้พักซอฟต์ใจ อร่อยแล้วพร้อมไปต่อ ที่สำคัญหาซื้อง่ายสะดวกมาก อิ่มอร่อยแล้วครับ ตอนนี้มีพลังไปหนีเที่ยวกันต่อแล้ว ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่จี๊ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าพี่
อาชิตาวิมลชัยจิตนะคะค่ะ
อืม อ๋อ คือเป็นที่มาของ Asita Eco Resort อสิตาคือชื่อของพี่จี๊ด
ใช่ และแปลว่า freedom อิสระ
Freedom อ๋อ
ไม่ชอบอยู่ในสี่เหลี่ยมคอนเซปต์ของเราก็คือว่า
อืม
relax and stay lazy พักผ่อนแล้วก็อยู่แบบขี้เกียจขี้เกียจ
Just ครับผม อืม
ค่ะด้วยความเราเองเนี่ยด้วยความที่เป็น Eco Resort Eco ก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใส่ใจกับชุมชน แล้วก็ให้โอกาสกับชุมชนด้วยให้ก่อนแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคม เราได้รับรางวัล
อืม
มากมายเลยรวมถึงรางวัลล่าสุดคือเป็น Asian Award ในสาขาของ Eco Concept นะคะใช่ก็เป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าเขาเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วเป็นความตั้งใจ
อ๋อครับ อืม อ
ที่จะทำ
ื ม
คือด้วยตัวพี่เองเนี่ยทำงานโรงแรมมา ยี่สิบ ปีเมื่อก่อนอยู่โรงแรมนานาชาติ
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็เป็น Certified ไอ เอส โอ Auditor ด้วยเป็นผู้ตรวจเรื่องของกินเวลาคนอยากจะได้ ไอ เอส โอ
ครับ
นะคะแล้วเราก็เป็นคนไปตรวจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเลือดตัวเองอาจจะเป็นสีเขียว
อา อืม
และการที่เรารู้จริงในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
การลดคาร์บอนออกจากอากาศ การทำรายละเอียดยิบๆมากมายเลยเนี่ย
อือฮึ
เวลาเปิดรีสอร์ทก็ไม่ต้องคิดมากเลยฉันจะต้องทำ
อืม
Eco Resort นั่นคือที่มา
อ๋ออืม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะอิงกับเรื่องของ Eco ไปด้วย
อื
ปลูกป่าชายเลนพาไป
ม อือ
พานั่งเรือไปไหว้พระ ดูวิถีชีวิตชุมชนแถวนี้
อ๋อ อืม
แล้วก็มีอะไรที่อยู่ในรีสอร์ทก็เอามาให้พนักงานเนี่ยทำแล้วก็สอนลูกค้าไปในตัว
นอกจากพี่จี๊ดจะทำเป็นที่พักแล้วเนี่ย ยังมีจัดอิเวนต์ทำกิจกรรมอีกใช่ไหมครับผม
ใช่ มีห้องประชุมไว้ประชุมสัมมนาแล้วเหมารีสอร์ทได้ แต่นอกเหนือจากนั้นคือเป็นสถานที่จัดงานแต่ง
โอ้ อื้อฮือ
ค่ะ
มาถึงห้องพักแรกเลยนะครับผม ชื่อห้องพักว่าอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องเรือนไทยนะคะ เรียกว่าไทยสวีท เรามีห้องพักทั้งหมดเนี่ยห้า room type นะคะ อยู่ด้านล่างสาม
อ๋อ
room type แล้วข้างบนเนี่ยสอง
อือฮึ
room type ค่ะ
อ๋อ
ห้องไทยสวีท แล้วมีเนื้อที่ หกสิบ ตารางเมตร เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่มาทำงานก็
อือฮึ อืม ครับอาจะใช่จะมีเหมือนแบบเป็นโซนตรง
มี อุปกรณ์เครื่องใช้
ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็
มีโต๊ะทำงาน
มีแบบอาโต๊ะทำงานครับผม
โต๊ะทานข้าวให้ด้วยค่ะก็เป็นไทยร่วมสมัยค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ราคานี่จะอยู่ประมาณเท่าไรครับ?
ค่ะ ห้องพักที่นี่ราคาเริ่มต้นแต่ สองพัน บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเราจะพักวันไหน แล้วก็เลือก room type ไหนนะคะ
อ๋อ แล้วก็อยู่ที่ช่วง
ค่ะ
ช่วงของซีซันด้วยใช่ไหมครับพี่เรีย
ช่วง period ด้วยค่ะถ้าสนใจก็โทรมาถามที่รีสอร์ทได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ราคาเพิ่มเติมได้ เตียงนะก็จะมี topper ขนห่าน หมอนก็จะเป็นทั้งขนห่านแล้วก็ microgel ให้เลือกได้นะคะ อยากจะนอนหมอนหนาหมอนนุ่ม
ถ้าสมมุติว่าเกิดสมมุติเขาอยากเพิ่มเตียงเสริมเนี่ย เราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นยังไงบ้างครับ?
ค่ะก็เตียงเสริม เก้าร้อย บาท รวมอาหารเช้าเรียบร้อย
อ๋อ เก้าร้อย บาทใช่ไหมครับ
ใช่อาหารเช้าเราก็ full เลยค่ะทานอิ่มจะทานตอนืไหนก็ได้
อ ม
ทานเป็นมื้อสายตอน สิบเอ็ดโมงก็ได้แทนมื้อเที่ยงไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ อืม ก็คือทุกอย่างดีไซน์ให้มันเป็นสไตล์ย้อนยุค แต่มันคือของใหม่ แต่ดีไซน์ให้มัน ให้มันเก่าแค่
ให้ดูเก่าใช่ค่ะ
อ่าคือดี ดีไซน์ในสมัยโน้น ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าไว้อารมณ์สำหรับจริงๆแล้วห้องเรือนไทยเนี่ย
อืม ๆ
อารมณ์ของคนฝรั่งที่แบบมาแล้วอยากจะอยู่เรือนไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจัดงานแต่งไว้เป็นห้องส่งตัวบ่าวสาว
อือ ๆ ๆ ครับ อืม
หรือบางทีคนมาพักสองคืน อยากได้บรรยากาศริมน้ำบ้างบนเรือนไทยบ้างก็ให้ความหลากหลายกับลูกค้า
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มาถึงห้อง type ที่ สอง แล้วนะครับ ห้องนี้ชื่อว่าห้องอะไรนะครับพี่จี๊ด
อันนี้เป็นวิลล่าดีลักซ์ค่ะ
วิลล่าดีลักซ์นะครับผม ความพิเศษของห้องนี้มีอะไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกน้องบอลตั้งแต่ต้นคือว่าห้องเราเนี่ยข้างล่างมีสาม type Superior Deluxe แล้วก็
ครับ
Villa Deluxe
อ๋อ
เหมือนกันหมด
ครับผม
ต่างกันแค่อย่างเนี้ยห้องนี้เป็นห้องหลังเดี่ยวที่ฝาผนังไม่ไปแจมกับห้องอื่น ไม่ติดกับห้องอื่นค่ะแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่า
อ๋ออืม
แล้วก็จะมีอะไรจุกจิกจุกจิกที่มากกว่า
อ๋อ อา
อย่างเช่นเครื่องชงกาแฟสดอย่างเงี้ยค่ะตู้เซฟ
อ๋อ อะฮะ
rain shower อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ
อาเชิญเลยครับอ๋อ
แต่ห้องเนี่ย type คือ สี่สิบสอง ตารางเมตรเหมือนกันทุกห้องแล้วก็น้ำผ่านหน้าห้องทุกห้อง
สี่สิบสอง ครับ
มีระเบียง พายเรือมาจอดหน้าห้องตัวเองได้ ให้อาหารปลาหน้าห้องได้เลย
อ๋อแปลว่าเรา
เหมือนกันหมด
ถ้าเราเบื่อเดินเข้า เราสามารถขอเรือพายมา แล้วก็เข้า เข้ามาในห้องเราได้เลย
ใช่ แล้วก็เล่น
อืม
SUP board หน้าห้องตัวเอง ว่ายน้ำได้เลย มีกางเกงเลนให้เปลี่ยน
อือฮึ
แล้วเราก็บางทีสั่งอาหารเนี้ย
อืม
room service เราพายเรือไปส่งหน้าห้องเลย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ได้ ๆ ขออนุญาตเข้าไปดูห้องน้ำหน่อยมันบรรยากาศมันแบบว่าดูแบบวิถีเก่า
ได้เลยค่ะ
ๆ อะนะครับเนาะ ที่เขาแบบ
อันนี้คือต้นสนที่เห็นปลูกอยู่ข้างๆนั้นเป็นต้นสนที่พี่ปลูกเอาไว้
ครับ อือฮึ
แล้วถึงเวลาปุ๊บเราก็เอามาบูรณะ
อืม อืม
แล้วก็บางต้นก็เป็นต้นโกงกาง
ครับ
ค่ะ ก็คือใช้สิ่งที่มีอยู่จังหวัดนี้ที่เหลือล้น
อืม
โกงกางเอาไว้เผาถ่าน แล้วมีตุ่มๆสวยๆดีพี่ก็เลยใช้ตรงนั้น
อืม อือฮึ
แทนที่จะเป็นคอนกรีต แล้วก็เอาต้นไม้ที่มันมีจังหวัดนี้มาใช้
อือฮึ ครับ
แล้วก็ได้อารมณ์สวยดีค่ะความที่เป็น
เออ
eco concept เราจะต้องรณรงค์ในเรื่องของลดโลกร้อนด้วย
ครับ ครับ
น้องบอลจะเห็นพื้นเนี่ยค่ะเย็น ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าอาจจะไม่เย็นเท่าไหร่
ครับอาใช่ครับ
แต่พอถอดถุงเท้ามาได้เย็น
ครับ ใส่ถุงเท้าก็ ก็ยังรู้สึกว่าเย็นเลยครับผมครับ
ใช่ เพราะเป็นวิธีการทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อน
อืม ครับ
ใช้เอ่อเทียนแล้วก็ขัดด้วยกะลามะพร้าว
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะช่วยความเย็นขึ้นด้วย
คือเทียนไข อย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแบบสมัยก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เอ่อเราจะเห็นว่ามีกระจกเนี่ยล้อมรอบ
ครับ อืม
ก็ช่วยนำแสงสว่างเข้ามา
นี่เป็นมุมที่ชอบมาก แล้วก็เดี๋ยว
ดูน้องปลาเสร็จมา welcome พอเขาเห็นเราเนี่ยนะ
ใช่
เขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ
อา
<chuckles> มีอาหารปลาไว้ให้ด้วยค่ะ
โอ้ ครับผม
น้ำที่เห็นนะคะเป็นน้ำที่ตัวเดียวกับด้านนอกเรามีชัตเตอร์เปิดปิด
อืม
น้ำขึ้นก็จะขึ้นตอนนี้น้ำลงอยู่แต่พอสักพักหนึ่งประมาณสักตอนเย็นนะคะขึ้นก็จะเต็มตลิ่งนะคะเอา
ครับ สามารถลงเล่นน้ำอย่างงี้ได้
ลงเล่นน้ำได้เพราะน้ำสะอาดมากค่ะปกติแล้วตรงนี้เราจะชัตเตอร์เปิดปิดเนี่ยทุกวันอยู่แล้วเพื่อให้น้ำได้
อ๋อ ครับ
flow ตลอดแต่ทุกเดือนเนี่ยก่อนน้ำขึ้นเนี่ยสองวันเราจะรู้แล้วเพราะพระจันทร์เต็มดวง
อะฮะ อืม
มันจะขึ้นให้เห็นเลยแล้ววันที่สามเราก็จะปล่อยน้ำออกทั้งหมดไม่ให้เหลือเลยและเป็นการบูรณะคลองที่เราขุดไว้ในตัว
อืม อืม ครับ อ๋อ
น้ำใหม่ก็จะเข้ามาเอาปลาออกไปด้วยเพราะปลาโตขึ้น
อืม
เดือนหนึ่งเขาก็โตขึ้นแล้วค่ะเราต้องเอาออกเพราะไม่งั้นเขากินหน้าดินหมด
อ๋อ
ชัตเตอร์ของเราเป็นชัตเตอร์แบบสมัยโบราณ
ครับ
สมัยโบราณจะเป็นไม้แล้วก็ไม้ก็เสียบเสียบทีละริมทีละริมทีละริม
อืม อืม
เวลาเราเอาเอาแผ่นบนออก
อา
ขยะด้านหน้าก็จะออกไปด้วย
อืม
น้ำ ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชัตเตอร์สมัยใหม่เนี่ยเขาจะหมุนพอหมุนปุ๊บตรงกลางจะเปิด
ครับๆ อา
น้ำดีออกแต่ขยะยังอยู่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะเนาะ
อืม อ๋อ อะฮะเออ
ดีจังเลยอ่ะเขาก็เก่งอ่ะ
ครับผม
<laughs>
เขาจะเอาอะไรมา ส มาให้เราครับเนี่ย
วันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อะฮะ
อาว่าช่องกับเฉาก๊ว
อ๋อ
ยอ่า
อา เรารอรับตรงนี้หรือว่าต้องลงไปรับ
ลงไปรับได้เลยนะคะ
อ๋อเราต้องลงไปรับได้เลยนะครับผม
<laughs>
ได้เลย ขออนุญาตนะครับ
ได
เดี๋ยวผมล้งไปรับเองไม่เป็นไร อัน
ค่ะ
ได้ครับ อันนี้เป็นเหมือนคล้าย ๆ Welcome drink เปล่าครับ หรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นขนมยามบ่าย
อ๋อ อะฮะ เป็นขนม อ๋อ เป็นขนมยามบ่าย
ใช่ค่ะถ้าเกิดรับ welcome drink ที่หน้าล็อบบี้ไปแล้วอันนี้เขาจะขนมยามบ่ายมาเสิร์ฟ
อืม อันนี้คือเฉาก๊วยกับลอดช่อง
ลอดช่องค่ะ
นี่น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมครับ
ใช่แล
อืมบอลขออนุญาต
้ว
ช ชิมหน่อยนะครับ บอลน่ะชอบทานของหวานมาก
ทานเลยค่ะ
โดยเฉพาะขนมไทย
<laughs>
ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับ อา อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรได้เลย
มีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อ มีอยู่แล้วนะครับอา
ใช่แล้ว
อา ได้เลย
อันนี้เป็นลอดช่อง
ใช่ครับ
โหเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่ อา
ลอดช่องเราต้องชนกันหน่อย
อือฮึ อืม อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับ ก็คือ Stand Up Paddle เรียบร้อยแล้วครับพี่จี๊ด
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่พี่จี๊ด มันคือตุ๊กแก โอเคครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรก
เป็นลาเต้แต่ข้างล่างเนี้ยเป็นกะทิรมควันคนเข้ากันแล้วจะนัวมากเลยค่ะและทานด้วยกัน
คือ อ๋อ สมุนไพรครบนะครับ มี โอ้โฮ มีหลายอย่างมากเลย อืม
แซ่บไหม
แซ่บ เผ็ด เผ็ดร้อนถึงตรงคอเลยนะครับนะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ใหม่ ไส้กรอก ซี พี Signature ลองเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณบอลครับสวัสดีนะครับผู้ชมครับผม
ครับผม กิจกรรมนี้คืออะไรครับผม
อ่ากิจกรรมนี้นะครับชื่อว่ากิจกรรม เอส ยู พี นะครับก็คือ Stand Up Paddle หรือกระดานยืนพายนั่นเอง เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สามารถ อ่าพาให้เราไปท่องเที่ยวทางน้ำได้
ก่อนที่จะทำกิจกรรมเนี้ยก็คือต้องมีการเหมือนฝึกสอนเบื้องต้นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้พายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ตกน้ำไม่เปียกนะครับ
อ
เราควรืจะมีการสอนหรือเรียนกันก่อนว่าเออเราลงไปต้องพายยังไง
ม
ยืนยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ หลังจากที่ผ่านกิจกรรมแรกไปแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรม ซับบอร์ด นะครับ แล้วผมก็ตกน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับพี่จี๊ด จริงๆแล้วที่นี่มีหลายกิจกรรมมากเลยใช่ไหมครับ แต่ผมขอเลือกแบบหลักๆที่ผมดูแล้วผมสนใจอยากทำแล้วกัน
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ผมสนใจมากเลย พับปลาตะเพียนแล้วกันดูดู
ได้
มาต่อกิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมนี้คือสอนทำผ้ามัดย้อมใช่ไหมครับพี่จี๊ด
ถูกต้อง แล้วสีก็เป็นสีธรรมชาติ เพราะเราเป็น Eco Concept
อืม มาถึงกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำหรับเด็กๆและครอบครัวเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมวาดรูปบน่ข้าวเกรียบครับ
อืม ใช คือให้เด็กเนี่ยมีจินตนาการก่อน แล้วเราใช้สีผสมอาหารนะคะวาด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเด็กขี้เกียจคิด
อืม
เราก็จะมีแบบให้ แล้วก็ก๊อบปี้ได้เลย
ครับ
โดยที่ว่าเราก็จะเอา อ่า รูปเนี่ยค่ะวางไว้อย่างงี้ให้แล้วเราเอาข้าวเกรียบอะค่ะวาง
อือฮึ
เด็กก็ก๊อบปี้ได้เลย
อ๋องั้นเดี๋ยวบอลขอเลือกดูก่อน
ใช่เลยค่ะ <chuckles>
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้จะยากไหม
ไม่ยากหรอกค่ะ
ไม่ยากหรอก
เพราะมันก๊อบปี้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรียบร้อยแล้วครับพี่จี๊ด
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่พี่จี๊ดมันคือตุ๊กแกโอ้พี่จี๊ดดูไงเป็นตัวเงินตัวทองครับผมขั้นตอนต่อไปคือเราเอาไป
เอาไปปิ้ง
ไปปิ้งตามมาวัน
อามานี่เลย
ครับผม
พยายามปิ้งขอบ ๆ ก่อน
อ๋อพยายามปิ้งขอบๆก่อนอ๋อ
ใช่แล้วก็หมุนให้มันครบรอบ แล้วตรงกลางทีหลัง เพราะว่าตรงกลางจะไหม้เร็วที่สุด จะไหม้แล้วค่ะต้องกลับข้าง
อา นี่ต้องกลับ
กลับข้างกลับข้างแล้วอ่าเกรียมแล้ว
กลับครับ อ๋อ น้องปลาเขาบอกว่าไหม้แล้ว
<laughs>
งั้นเอาเราให้เห็นเท่านี้แล้วกัน นี่ดูไม่ออกแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรเลย เพราะมันไหม้หมดแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาย่างออกมาแหละจะต้องสีเสมอแบบนี้แล้วก็อย่างนี้ก็คือต้องกลับไปกลับมาที่น้องเขาบอกเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับผม อันนี้เราทานได้เลยเปล่าครับอย่างเงี้ยอืม
ทาน ทานได้เลยค่ะอร่อยค่ะ
อะ อื
<laughs>
ม หวาน ๆ ธรรมชาติ อา และอีกจุดหนึ่งที่เปิดใหม่ด้วยใช่ไหมครับพี่จี๊ด
ใช่แล้วค่ะ
อา ที่นี่นะครับก็เป็นรายการแรกที่ได้ถ่ายทำที่คาเฟที่นี่ใช่ไหมครับอืม
ใช่แล้วค่ะคือรีสอร์ทเปิดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีแล้วก็ช่วงโควิดอะค่ะพี่ก็เลยเอ๊ะเรามีที่เหลืออยู่และติดน้ำสวยด้วย
ครับผม อืม อือฮึ
ก็เลยสร้าง
คาเฟขึ้นมาอ๋อ
คาเฟ่ขึ้นมาชื่อ Bird Cage by Asita Bird Cage แปล ว่ากรงนกชั้นสองมีที่ให้ดูนกและดูหิ่งห้อยด้วยช่วงนั้นคือเวลาเรามีเวลาว่างเราก็เลยนั่งคิดเมนูมาหลากหลายเลยแล้วก็ช่วงที่เราต้อง
Bird Cage อืม
test แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ local มาทำนู่นทำนี่ก็เลยใช้เวลาว่างช่วงโควิดให้เป็นประโยชน์
อืม ตอนแรกพี่จี๊ดบอกผมก่อนเข้ารายการว่า ที่เห็นเนี่ย สิบ เมนูเครื่องดื่มเนี่ย คือ สิบ จาก สองร้อย รายการเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คือ
โซนอันนี้ก็จะเป็นแบบ
อา
refreshing หน่อยทาน
อ๋อ refreshing
สบายๆนะคะแต่ถ้าเป็นโซนนี้ก็อยากจะแนะนำเพราะว่ามีความแตกต่างจากที่อื่นอย่างเช่นตัวเนี้ย
อืม ครับ
ข้างล่างที่เห็นเห็นคือเฉาก๊วย
กาแฟเฉาก๊วย
ใช่ค่ะก็เป็นเฉาก๊วยแล้วมีกาแฟด้วยนะคะดิบลงไปก็ทำให้น่ารักแล้วก็ทานจะได้รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงก็ใส่หน้าหมีลงไปด้วย
ครับ อื มอืม อ๋อ อา หน้าหมีลงไป
ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นชาช่อชาช่อดอกมะพร้าวก็คือเป็นยวงดอกมะพร้าวที่ตัดมาแล้วน้ำจะหยดเป็นติ๋งติ๋งติ๋งลงมาแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยความหวานจะเป็นความหวานธรรมชาติแล้วคุณประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ
ชาช่อ อะฮะ อืม อ๋อ เหรอครับ
ตัวนี้เราก็ dip ด้วยกาแฟหรือ dip ด้วยชาโบราณก็ได้แต่ตัวนี้ชาโบราณ
อือฮึ อืม
ตัวนี้เนี่ยอะโวคาโดซึ่งถ้าไปทานเมืองนอกเนี่ยจะเป็นไอศครีมวานิลาแต่เราเอามะพร้าวสดนะมาปั่นแล้วก็ dip ใส่วานิลากลิ่นลงไปนิดนึงปั่นออกมาเวลาทานเนี่ยค่ะก็ค่อย dip กาแฟลงไปหนึ่งช็อตค่ะ
ครับ หนึ่งช็อตเลยอันนี้
ตัวนี้ข้างล่างเนี่ย
ให้บอลเดาก่อน
อะไร
น่าจะอารมณ์ประมาณลาเต้ไหมครับ?
เป็นลาเต้แต่ข้างล่างเนี้ยเป็นกะทิรมควันแม่กลองเนี่ยเป็นแหล่งมะพร้าวอยู่แล้วแล้วมีพนักงานทำสวนมะพร้าวเองแล้วก็สนับสนุนพนักงานด้วยก็สั่งกะทิจากเขาแล้วให้รมควันมาให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นกะทิรมควัน
คือ อ๋อ ครับ อือฮึ อืม อืม
ดิบด้วยกาแฟข้างบนก็จะเป็นมะพร้าวอบเป็นกลิ่นวานิลากับกลิ่นช็อกโกแลตใช่
มะพร้าวอบอืม อ๋อมะพร้าวกะทิรมควันแต่เราต้อง
คือถ้าทานข้างล่างจะมีความหวานนิดนึงแล้วข้างบนก็เป็นกาแฟปกติแล้วเสร็จแล้วค่อยคนทีหลังก็ได้ค่ะแต่ถ้าจะให้นัวนะคะหยิบไอ้นี่แล้วก็เคี้ยวไปด้วย
ครับ อืม อ๋อ งั้นผม อันนี้คือ
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวอบอันนี้กลิ่นช็อกโกแลตและส่วนข้างล่างเป็นกลิ่นวานิลานะคะใช
มะพร้าวอบ อืม ๆ ๆ อ๋อ ค่รับ งั้นเดี๋ยวผมขอชิม ผมอยากลองชิมไอ้กะทิก่อน ผมรู้สึกมันแปลก อืม เป็นกะทิ มัน มันแปลกใหม่ดีนะครับที่ใช้กะทิมาผสมกับ กับกาแฟด้วยเออ
กาแฟ แต่เวลาคนเข้ากันแล้วจะนัวมากเลยค่ะและทานด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ จริงด้วยครับพี่จี๊ด
เป็นไงบ้าง
มันจะ มันจะนัวๆมันๆ อืม สำหรับคอลาเต้นี่ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ
นัวๆมันๆนิดนึงแต่ก็ไม่หวานมากไม่มันมากไม่เลี่ยน
อืม อันนี้ให้บอลเดาเลยนะ บอลเห็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
เอ่อ กาแฟชาเขียว
<laughs> มันก็เขียวนะแต่มันเป็นลอดช่อง
อ้าว อ๋อเหรอ ไม่ใช่เหรอ เขียวๆนี่คือ
ลอดช่องค่ะลอดช่องใส่น้ำกะทินิดเดียวไม่เยอะนะคะแล้วก็ใส่นมลงไปด้วยแล้วก็ดริปด้วยกาแฟเวลาทานก็คือถ้าเกิดสายที่ชอบกินขนมหวานอยู่แล้วจะอร่อยมาก
อืม อืม
นอกจากตัวลอดช่องเราจะมีสลิมก็มีนะคะ
อ๋อถือว่าเป็นคาเฟ่ที่มีแบบเมนูที่หลากหลายมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราขายเค้กด้วยนะคะเค้กก็หลากหลายมากแล้วก็มีอาหารด้วยเมนูอาหารหิวยัง
ขายเค้ก อืม อืมพี่จี๊ดบอกว่า เอ่อ เริ่มหิวแล้วครับ เดี๋ยวพี่จี๊ดจะพาเราไปทานอาหารต่อ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคไปเลยครับผม
เชิญเลยค่ะ
และนอกจากเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายแล้วนะครับ เมนูอาหารที่นี่ก็หลากหลายไม่แพ้กันครับผม ก็เดี๋ยวให้พี่จี๊ดแนะนำผมแต่ละอย่างเลยดีกว่านะครับผม
ค่ะ
ปลาทูใช่ไหมครับ ถ้ามาแม่กลองต้องปลาทู อันนี้หน้าตายังไงครับ แล้วมันทำไมมันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
คืออันนี้สำหรับสายสุขภาพแล้วเพราะพี่เป็นคนสายสุขภาพมากเลยก็ตัวนี้จะเป็นเมี่ยงปลาทูกระจาดนี้ก็คือเป็นน้ำพริกกระจาด
ครับ อืม ครับ
นะคะจะมีน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูย่างแล้วก็หลน
อ
นะคะเต้าเจี้ยวหลนื
ม
ค่ะแล้วก็เครื่องเคียงก็แม่กลองก็ต้องทานกุ้งแชบ๊วยทานปลาทูอยู่แล้วตัวนี้คือใบชะคราม
อา เป็น อา อ
โปรตีนืสูงมากนะคะ
ม ครับผมอืม
ส่วนตัวนี้คือข้าวผัดปลาทู
อา ข้าวผัดปลาทูนะครับ
นะคะเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งแม่น้ำ
อ๋อ กุ้งแม่น้ำเลย
ก็คนที่ทานสายจัดจ้านหน่อยเราก็จะมีพริกวางไว้ตรงกลางให้
อ๋อ
ดูแล้วมันหน้าตามันก็จะ
เรา ครับผม เพราะถ้าเราจะทานเราเปิด
น่าทาน อ่า
อ๋อ นี่ปลาทูท็อปปิงอยู่ข้างบนเลย
ท็อปปิ้งอยู่ข้างบนด้วยแล้วผัดไปด้วยวางไว้ข้างๆได้เลย
อาโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ครับ ขออนุญาตวางตรงนี้เลย
ค่ะ
อา อันนี้
แกงรันจวนค่ะแกงรันจวนคือเอาเอาซี่โครงอ่อนเนี่ยไปตุ๋นให้จนนิ่มเปื่อยเลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ต้มใส่สมุนไพรไปเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็เอาน้ำพริกกะปิที่เราตำเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วไปผสมด้วย
ครับ อ๋อ
รสชาติก็จะออกทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด
ครับ
กลมกล่อมค่ะ
อืม อืม
แซ่บไหม
แซ่บ เผ็ด เผ็ดร้อนถึงตรงคอเลยนะครับนะ
<laughs> สายแซ่บเนาะ
อืมสำหรับสำหรับสายเผ็ดนี่ถูกใจมาก แล้วก็สมุนไพรมีหลายอย่างมากเลย ขออนุญาตชิมอีกคำนะครับ ถูกใจผมมาก
อ่า
อืม และ อา ตรงนี้ครับ
ข้างหน้าเป็นหมึกทอดพริกเกลือ
อืม
ถ้าเกิดอันเนี้ยกับแกล้มดีมากเลยค่ะจะนัวมากส่วนถัดไปนั้นค่ะเป็นห่อหมกแต่เป็นห่อหมกเนื้อปลากระพงละลายในปากอันนี้ต้องอยากต้องให้ชิมเลยค่ะอร่อย
แนะนำ อืม อือฮึ อ๋อ
ค่ะแล้วที่เห็นตรงนั้นนะคะเป็นแกงส้มเป็นแกงส้มใบชะครามกุ้ง
อืม อือฮึ
เราเอาใบชะครามไปทอดถัดไปยำส้มโอกุ้งแม่น้ำ
อ๋อ ครับ
ค่ะถัดไปก็คือเป็นแตงโมปลาแห้ง
อันนี้ อืม คือมันมันนัวมันกลมกล่อมแล้วมันมันเผ็ดร้อนที่ลิ้น
ค่ะ ลองปลาหมึกพริกเกลือนะคะ
ได้ครับผม รสชาติมันจะพอดีเลย ระหว่างเค็มกับกับเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดนิดนึงอืมแต่ว่าเหมือนเค็มนำนิดนึงแต่เขาเรียกว่าอะไรกลมกลมกล่อมนะครับ
ค่ะ กลมกล่อมแล้วก็จะมีซอสให้จิ้มด้วยถ้าเราอยากจะแบบมีความหวานเพิ่มก็คือให้จิ้มกับซอส
อืม ครับ อืมสำหรับบอลนะครับผมบอลว่าทานเปล่าๆก็อร่อยไม่ไม่จำเป็นต้องต้อง
ต้องจิ้ม
ใช่ครับแต่ถ้าบางคนอาจจะอยากเพิ่มความหวานใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืม
ยำส้มโอส้มโอที่นี่จะเป็นส้มโอเกรดออร์แกนิก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทานส้มโอแล้วขมเนี่ย
อืม
หมายความว่าคือบางทีมันจะมีดูดซับสิ่งแปลกปลอม
ปูด อ๋อสิ่งแปลกปลอม
ที่เขาสารเคมีตกค้างมันจะเข้าไปสะสมตรงเส้นขาวๆ
อ๋อ ครับผม
ค่ะที่นี่คือชาวบ้านเขาปลูกอะค่ะ
อือฮึ
ก็เหมือนกระถินริมรั้ว
อะฮะ
ค่ะค่อนข้างจะออร์แกนิกมาก
อืม
เราปลูกผักออร์แกนิกเองด้วยนะคะในรีสอร์ท อะไรที่เราปลูกไม่ได้เนี่ยเราก็จะซื้อจากชาวบ้าน ชาวบ้านที่เขาปลูกริมรั้วเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาที่นี่เราจะใส่ใจในเรื่องสุขภาพ
ครับ อือฮึ
คอนเซ็ปต์ของเราคือ stay green
อือฮึ
ความเขียวเยอะแยะมากมาย เอาธรรมชาติเข้าไปในห้องด้วย
ครับผม
แล้วก็ eat clean คำว่า clean ไม่ใช่แค่สะอาด หมายถึงว่าทำให้แบบลำไส้เราสุขภาพเราสะอาดที่สุดปลอดสารพิษให้มากที่สุดนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เอ่อส้มโอฉ่ำมากเลยครับผมกินมาฉ่ำมากอร่อยมากเลยครับผมพี่จี๊ดครับพี่จี๊ดมี
ฉ่ำมากเลยใช่
gift voucher อะไรมาแจกกับแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันครับ
มีทั้งห้องพักแล้วก็อาหารด้วยค่ะ
ก็เพียงแค่ร่วมสนุกกับรายการและเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่จี๊ดอยากฝากอะไรถึงแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันครับผม
ค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพนะคะ และเป็นหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดของททท.ที่สนับสนุนและโปรโมทอยู่ตอนนี้ ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะคะ แวะมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงคราม และถ้านึกถึงอาหารอร่อยๆ กาแฟแปลกๆ และอร่อยด้วย ต้องที่ Asita Eco Resort ถ้าไม่พักก็แวะเข้ามาทานอาหารได้ แต่ถ้าอยากจะพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติเรียนเชิญนะคะ Asita Eco Resort ค่ะ
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่จี๊ดมากครับผมครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ที่นี่จะเป็นห้องพักที่ใช้ชื่อเห็ด มีหลินจือยามาบุชิตะเกะ นางลมทอง
ตอนแรกผมคิดว่ามาจากหอยหอยนางรม
อ๋อใช่ใช่มีนางฟ้ามีนางนวลอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่จะเป็นที่พักแล้วแต่ต้องเข้าไปเรียนรู้ คือเรียนรู้การทำเห็ดเผาถ่าน การทำน้ำยาอเนกประสงค์
อ่า
การปลูกป่าการอะไรต่างๆอ่ะประมาณอย่างนั้นครับ
แบบเรามาเข้าค่าย แบบที่มาที่ไปเห็นนางฟ้าไม่ได้มาจากไทยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับความรู้ใหม่อีกนอกจากเราได้ความรู้เรื่องการเพาะเห็ดจากธรรมชาติเรายังได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรอีกนะครับเหมือนสารคดี Discovery เลย